สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีเล่าเรื่อง by ผึ้งนะคะ วันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะว่าที่ดินของคุณเนี่ยนายทุนเขาเจอแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะทำการ ตั้งไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ ก็จะเป็น กอง A กอง B กอง C นะคะ จากนั้นนะคะก็ตั้งจิตนะคะ แล้วก็เลือกกองได้เลยค่ะ A B C นะคะ แล้วเดี๋ยวผึ้งจะทำนายไพ่ให้นะคะ ว่าตอนนี้นายทุนเนี่ยเจอที่ดินของคุณแล้วหรือยัง ใบแรกนะคะก็จะเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ ตอนนี้นายทุนเนี่ยได้เดินทางไปดูที่ดินของคุณเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความสนใจมากเลย แต่ว่ายังติดอยู่ตรงที่ว่า เขามีที่ดินที่กำลังดูอยู่เนี่ยหลายๆที่ และเขากำลังเลือกและชั่งใจว่าจะเอาที่ดินตรงไหน ตอนนี้คุณทำได้อย่างเดียวก็คือทำใจให้สบาย สวดมนต์ไหว้พระไปทำบุญเนาะ เสริมบารมี เพื่อให้ดลจิตดลใจให้เขาสนใจที่ที่ดินของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กองที่สองนะคะ กอง B นะคะ ใครที่เลือกกองนี้ นายทุนนะคะ ตอนเนี้ย เขามีตัวเลือกเยอะมากเลย เขา ค่อนข้างที่จะตัดสินใจลำบากในการเลือกที่ดิน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขายังไม่เลือกซื้อที่ดินของคุณนะคะ เพราะว่า กำลังหาอีกหลายๆที่นะคะ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงก็รอต่อไปเดี๋ยวก็ได้สักวันหนึ่งนะคะ ใบถัดไป โอ้ ใครเลือกกอง B นะคะ บอกเลยเนี่ยว่าสำเร็จแน่นอนนายทุนของคุณเนี่ยตัดสินใจซื้อที่ดินของคุณแน่นอนนะคะ เฮงเฮงเฮงนะคะ ก็ขอยินดีด้วยบุญมาถึงคุณเรียบร้อยแล้ว เงินส่วนหนึ่งเนาะ ถ้าหากได้มาก็ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มาเปิดทางให้ด้วย แล้วก็ขอยินแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะคะ โอเค ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากที่เข้ามาดูมาเยี่ยมชมกัน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อทางผึ้งจะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ